ที่นี่ Household of Love Ministry Online สวัสดีค่ะ สายฝนค่ะ คริสตจักรออนไลน์จากประเทศไนจีเรียค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้สายฝนมีคำอธิษฐานมาฝากนะคะ เป็นคำอธิษฐานในเรื่องของการปกป้องนะคะ จากภัยอันตรายทั้งปวงเป็นพระสัญญาของพระเจ้าหลายข้อเลยนะคะ รวบรวมมานะคะ เป็นเอ่อเป็นคำอธิษฐานที่ต่อเนื่องนะคะ รวมถึงมีคำรับเชื่ออยู่ในนั้นด้วย เพื่อที่เราจะได้อธิษฐานทีเดียวนะคะ หลายๆข้อไปเลยนะคะ แล้วก็คำอธิษฐานนี้เนี่ย สายฝนเอามาจากคริสตจักรยุคพระคุณกรุงเทพที่กรุงเทพนะคะ ประเทศไทยนะคะ ก็จะชื่ออันนี้นะคะ หลายคนคงอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะคาถาแคล้วคลาดนะคะคำว่าคาถานั้นก็แปลว่าคำศักดิ์สิทธิ์คำว่าแคล้วคลาดก็คือว่ารอดไปพ้นไปนั่นเอง ดังนั้นมันหมายความว่า เรากำลังอธิษฐานเพื่อให้เรารอดพ้นจากภัยพยันอันตรายทั้งปวง อาเมนไหมคะพี่น้องค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า มีคำอธิษฐานอะไรบ้างนะคะ ที่จัดเข้ามาเป็นคำอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มันสามารถที่จะอธิษฐานครอบคลุมนะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินและครอบครัวสุขภาพเลยนะคะค่ะ ก็มีข้อพระคัมภีร์อะไรบ้างหนึ่งนะคะ มีคำอธิษฐานต้อนรับพระเยซูอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สองมีอะไรอ่าว่ากันไป สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็มีโรมบทที่สิบข้อที่แปดและเก้า มีอิสยาห์บทที่สี่สิบสามนะคะ ข้อที่สอง มีเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด มีลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้าด้วยนะคะ นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าตามนี้นะคะ ก็เอามานะคะ อธิษฐานรวมกันนะคะ ก็เดี๋ยวสายฝนจะพิมพ์ให้ด้านล่าง แล้วก็ท่านที่อยากจะให้สายฝนส่งไลน์ให้นะคะ ก็เดี๋ยวสายฝน add ไอ ดี ไลน์ เอ่อ สายฝนจะเขียน ไอ ดี ไลน์ให้พี่น้อง add ไลน์เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวสายฝนส่งให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะคะว่าพระสัญญาของพระเจ้านะคะ ให้เราเป่าประกาศ เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนว่าเราจะใช้ยังไง คือเรื่องมีอยู่ว่ามีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย มันแน่นอนว่ามันนะ มันเดือดร้อนอะใช่ไหมมันทั้งเอ่อไม่ว่าจะเป็นสุขอนามัยสุขภาพของเรานะคะ คนในครอบครัวของเรา คนที่เรารัก คนที่อยู่ไกล คนที่อยู่ใกล้ หรือว่าเรื่องธุรกิจการงานอะไร มันแหมเชื่อมโยงกันไปหมดเลย แต่พี่น้องอย่ากลัว เพราะว่าความกลัวเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไร เอางี้เอาใหม่ กลัวก็ได้ แต่พอเมื่อกลัวแล้วทำยังไง มันต้องแก้ได้ นึกออกว่า คือจะไปว่าอย่ากลัวนี่มันก็ยากนะ เพราะสายฝนเองก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวหลายอย่าง แต่พอกลัวขึ้นมามันก็นึกขึ้นมาได้ว่า แต่พระเจ้าบอกว่า เอเมนไหมคะ อย่างที่เราพูดกันไปโรมความสิบนะคะ ความเชื่อเกิดจากการได้ยินนะคะ เรากลัวได้นะคะ แต่พอกลัวปุ๊บ เราจะต้องจัดการกับเสียงแห่งความกลัวนั้นให้มันสิ้นซากไปด้วยการเป่าประกาศความเชื่อของเรา เป่าประกาศพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าพูดว่าอย่างไรนะคะ ก็พอเราพูดว่าพระเจ้าพูดว่าอย่างไรหนึ่งครั้งมันยังกลัวอยู่ สองครั้งมันยังกลัวอยู่ สามครั้ง พูดออกไปเรื่อยๆ พูดจนมันทะลุทะลวงนะคะ และความเชื่อมันเกิดจากการได้ยินกับพี่น้อง พูดจนเราเองเชื่อ เพราะถ้าเจ้าเชื่อก็จะเห็นความยิ่งใหญ่นั่นคือถ้อยคำพระเจ้า พระองค์ตรัสว่าอย่าวิตกกังวลเลยจงเชื่อเท่านั้น จงเชื่อในพระเจ้าเถิด ถ้าเจ้าเชื่อก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความเชื่อสักนิดก็สามารถเคลื่อนภูเขานั้นให้ลอยลงทะเลไปได้เอเมนความเชื่อเกิดจากการได้ยินดังนั้นเรามาเป่าประกาศพระวจนะด้วยกันด้วยกันเลยนะคะสายฝนอ่านให้พี่น้องฟังนะคะว่าถ้อยคำพระเจ้าที่มาเรียบเรียงร้อยเรียงกันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ลูกเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดลูกได้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เพราะลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมารับโทษแทนความผิดบาปของลูกจนสิ้นพระชนที่กางเขนและยอมชดใช้ข้อกรรมเวรกรรมของลูกในนรกจนหมดสิ้นพระองค์ได้ฟื้นขึ้นจากความตายในวันที่สามเพื่อให้ลูกมีชีวิตใหม่ที่สามารถเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านสุขภาพอาเมนการเงินอาเมนการงานอาเมนและครอบครัวอาเมนลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่กับลูกเมื่อลูกลุยน้ำน้ำจะไม่ท่วมลูกเมื่อลูกลุยไฟไฟจะไม่เผาผลาญลูกพระองค์จะช่วยลูกให้พ้นจากโรคติดต่อและโรคภัยที่ร้ายแรงอาเมนและจะปกป้องลูกจากภัยพิบัติทั้งปวงอาเมนเพราะลูกได้รับการไถ่แล้วโดยพระโลหิตของพระเยซูเอเมน สัจจะของพระองค์จะเป็นโล่และเป็นป้อมปราการปกป้องลูกไว้ลูกไม่ต้องกลัวความสยดสยองในยามค่ำคืนหรือกลัวอาวุธของศัตรูในยามกลางวันลูกไม่ต้องกลัวโรคภัยที่เข้ามาในความมืดหรือความหายนะที่เข้ามาในยามเที่ยงวันแม้จะมีพันคนล้มอยู่ที่ข้างๆลูกหรือจะมีหมื่นคนล้มที่มือขวาของลูกแต่ภัยเหล่านั้นจะไม่มาเฉียดใกล้ลูกลูกจะมองดูด้วยตาเท่านั้นและเห็นการลงโทษแก่คนอธรรมเพราะพระเยซูคริสต์องค์ผู้สูงสุดเป็นที่ลี้ภัยและเป็นที่อยู่ของลูกจึงไม่มีการร้ายใดๆที่จะทำอันตรายลูกได้และไม่มีภัยพิบัติใดๆที่จะเข้ามาใกล้ที่พักของลูกอาเมนพระองค์ได้บัญชาเหล่าทูตสวรรค์ให้ระวังดูแลลูกในทุกทางและประคองชูลูกไว้ให้ปลอดภัยและโดยอำนาจของพระเยซูคริสต์ลูกจึงอยู่เหนือผีร้ายและพิษสงของมัน พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับลูกว่าเมื่อลูกผูกพันกับพระองค์ด้วยความรักพระองค์จะช่วยลูกให้พ้นและตั้งลูกไว้ในที่สูงอาเมนเพราะลูกยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกอาเมนเมื่อลูกร้องเรียกพระองค์พระองค์จะตอบลูกและจะอยู่กับลูกในยามยากลำบากจะช่วยลูกให้พ้นและให้ลูกได้รับเกียรติให้ลูกอิ่มใจด้วยชีวิตที่ยืนยาวและสำแดงความรอดของพระองค์แก่ลูกตลอดไป อาเมน นี่แหละค่ะนี่คือคำอธิษฐานนะคะค่ะเป็นยังไงคะเป็นประโยชน์มากเลยเนอะให้เราเป่าประกาศอย่างเงี้ยเป่าตอนไหนบ้างเป่าประกาศตอนเช้าเป่าประกาศตอนกลางวันเป่าประกาศตอนเย็นคือทุกครั้งที่รู้สึกว่ามันมีความวิตกมันแบบเริ่มรื้อฟื้นความกลัวพอเราเราฟังข่าวแล้วเรารู้สึกกังวลอะไรอย่างนี้ให้เราเป่าประกาศพระสัญญาของพระเจ้าอาเมนไหมคะแล้วพระองค์ทรงทำตามนั้นเลยตรงเป๊ะเลยใช่ไหมคะว่าไม่ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาอะไรนะคะทั้งการเงินการงานครอบครัวนะคะพระองค์ทรงช่วยเราพระองค์ทรงอยู่กับเรานี่คือพระสัญญาของพระเจ้าค่ะก็หวังว่าพี่น้องได้รับพระพรนะคะค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะอย่ากลัวเลยนะคะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าใจของเราและจำไว้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราและทรงรักเราค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ